บุ๋มเเซะกลับคนคอมเมนต์ถึงแฟนใหม่ลั่นขอบคุณทุกความเป็นห่วง หลังเปิดตัวหนุ่มหวานใจคนใหม่ไปได้ไม่นาน กลับทำให้มีผู้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับสาวบุ๋มปนัดดา ที่เพิ่งออกมาเปิดตัวหนุ่มรู้ใจคนใหม่กับความหล่อตี๋กล้ามล่ำและดีกรีไม่ธรรมดา เพราะเป็นถึงแชมป์โลกนักเพาะกาย และนักแม่นปืนทีมชาติอีกด้วย ซึ่งเจ้าตัวได้เปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่ากำลังศึกษากันจริง รู้จักเพราะลูกสาวมาเปรยว่าอยากหัดเรียนยิงปืน ทำให้ได้รู้จักและเรียนรู้กัน ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เพิ่งเริ่มต้น แต่งานนี้ก็ทำเอาแม่บุ๋มไม่อยู่เฉย กับคนที่เข้ามาแซะเธอต่างๆนานาถึงแฟนใหม่ โดยแคปข้อความที่เข้ามาคอมเมนต์มาโพสต์ลง ไอ จี ของเธอ พร้อมฟาดกลับว่าขอบคุณทุกความเป็นห่วงนะคะ พร้อมอีโมจิยกมือไหว้แบบสวยๆ